ตอนที่แปดช่วยกันประหยัดพลังงานกันเถอะ <laughs> สนุกจังเลย
เย้ ได้เวลาอาหารกลางวันแล้วหลาน
ผมยังสนุกอยู่เลยครับ
เด็กๆไม่ควรใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆติดต่อกัน
ไม่ควรทำเกินครั้งละสามสิบนาทีครับ ครับคุณปู่ ผมจะปิดเครื่องตรงไหนครับคุณปู่
แบ่งปันไม่ต้องปิดเครื่องนะครับ เพราะเดี๋ยวปู่จะใช้งานต่อ แบ่งปันปิดมอนิเตอร์ที่ปุ่ม power ตรงนี้ก็แล้วกัน
แล้วถ้าจะเปิดใช้งานมอนิเตอร์อีกครั้ง ก็กดที่ปุ่ม power เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วเก่งมากแบ่งปัน
ปิดสวิตช์ไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อไม่ใช้งานครับ ทุกครั้งที่เลือกซื้อคอมพิวเตอร์ ขอให้มีสัญลักษณ์ Energy Star จะช่วยประหยัดพลังงานได้ครับ แต่ตอนนี้พี่เมาส์ต้องไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ